ขาด scatter แค่หนึ่งตัวนะทุกคน มา เฮ้ย เข้า free game นะครับผม โอ้โห ได้มาทั้งหมด สิบสอง free spin นั่นเอง มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม มาดูว่า free game มันจะบวกให้เราดีหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็จะตัวคูณมันก็จะบวกให้เราเรื่อยๆนะครับผมโอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นั่นเองนะครับผมเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เกมโดเรม่อนนะครับค่าย เอ เอ็ม บี นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาลองเล่นค่ายอื่นนะครับผมมาวันนี้มีทุนอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับว่าโดเรม่อนจะแจกให้ผมหรือเปล่านะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูรายจ่ายกันก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะสัญลักษณ์ Y นะครับก็จะเป็นรูปโดเรม่อนนะครับอ่ะประตูมิติก็จะเป็น scatter นะครับผมแล้วก็โดมิตะก็จะเป็นรายจ่ายรองลงมานะครับแล้วก็โดเรมี่นะครับผมรายจ่ายรองมาประมาณนี้ครับผมนี่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเกมนี้นะครับ scatter ห้าตัวนะครับก็จะเข้า free game นะครับแล้วก็ต้องเรียงกันด้วยนะทุกคนดูถ้ามันจะเข้ายากนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องมาลองเล่นดูนะครับเกมนี้นะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะทุกคนสูงสุดอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูสักตั้งหนึ่งนะครับผมอืมมาเริ่มปั่นที่ bet สิบบาทแล้วกันยังไงเพื่อนปั่นไปก่อนแล้วกันยังไงครับผมมาไม่รู้ว่ามันจะบอกให้ผมหรือเปล่านะครับผมโอเคโอ้โหสวยๆบอกมาสิบสองบาทนะทุกคนโอเคอืมตอนนี้เราก็เหลือสามร้อยกว่าบาทแล้วนะโอ้ยขาด scatter แค่หนึ่งตัวนะทุกคนมาเฮ้ยเข้า free game นะครับผมโอ้โหได้มาทั้งหมดสิบสอง free spin นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาดูว่า free game มันจะบวกให้เราดีหรือเปล่านะครับเกมนี้ก็จะตัวคูณมันก็จะบวกให้เราเรื่อยๆนะครับผมมาไปกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ยังไม่บวกเลยนะครับผมมามาแล้วครับผมเฮ้ยอือหือดูท่าเราจะไม่ได้กำไรนะครับผมโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม free game ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ทุกคนสี่สิบบาทเองเหรอโอ้โหไม่เป็นไรก็ถือว่าเรามาลองเล่นดูนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะทุกคนอ่าแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมผมก็จะปักหมุดทิ้งไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับผมทุนห้าร้อยจะไปรอดหรือเปล่านะโดเรม่อนนะครับผมอืม เป็นการ์ตูนที่ทุกคนก็ชอบดูนะทุกคน เออ มาสวยๆบวกมาสามสิบสองนะทุกคน โอเค scatter ก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากนะ ถ้ามันไม่เรียงกันมันก็ไม่เข้า free game ให้เรานะ เออ มา ยังไงใจแอนเพื่อน เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมก็มาเล่นในเวลาสี่ตีสี่นะทุกคน เออ วัยรุ่นนอนน้อยนะนะ เออ อัศวินรัตติกาลไม่อินกับการนอนนะครับผม มาดิเพื่อน กูเหลือแปดสิบห้าบาทสุดท้ายนะ เออ เข้าฟรีเกมก็ <laughs> ได้มาแค่สี่สิบบาทนะทุกคน ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็มาลองเล่นค่ายอื่นลองดูนะครับ เพราะว่า ผมเล่น พี จี นะเบื่อแล้วนะทุกคน เพราะว่าเกมช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผม หลังจากที่อัปเดตบ่อยนะทุกคน เออ สิบบาทสุดท้ายเพื่อน โอ้โห หมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าทุนเราหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาแก้มือใหม่แล้วกันนะ เออ ไอโดเรมอนเนี่ย มันน่าจะเข้าแตกยากนะ ต้องมาลองอีกรอบนะทุกคน อ่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม เออ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ